สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ของทางช่องเราเนาะที่เพิ่ง คิดค้นขึ้นมาก็จะเป็นสูตรเด่นบนล่างสองตัวอีกเหมือนเดิมอีกสูตรหนึ่งเนาะก็ ในเมื่อ เรามีสูตรก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเพื่อเป็นแนวทางเนาะ สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมสถิติทำมาแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดก็เข้ามาทั้งหมดเจ็ดงวดติดเนาะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดูสูตรคิดคำนวณ ก็มาดูคำเตือนของ ทางช่องเนาะ คำเตือนตัวเลขที่ได้ เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับคำเตือนก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้นเนาะ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูในงวดที่แปดท่านผู้ชม มาดูสูตรคิดคำนวณกันก่อนเนาะ ว่า ได้สูตรมาจากตรงไหน ตำแหน่งที่จะนำมาคิดคำนวณท่านผู้ชมก็จะเป็นหลักแสน บวกด้วยหลักพัน บวกได้เท่าไหร่ก็จะเป็นเด่นตัวที่หนึ่ง แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่อีกสองก็จะเป็น เด่นตัวที่สอง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย สองบวกหนึ่ง ก็ได้สาม สามบวกสองเป็นห้า ผลรางวัลในงวดถัดมาท่านผู้ชม ออก เจ็ดห้าเจ็ด ล่างออกแปดห้า ตัวแรกก็คือเลขห้า เลขห้าเข้าที่หลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยล่าง อ๋อสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชม เราสามารถที่จะนำไป เทียบชน กับสูตรเด่นบนล่างในงวดก่อนหน้านี้ก็ได้เนาะว่า เทียบชนแล้วได้ที่เลขอะไรเนาะก็ สามารถที่จะ นำไปเป็นแนวทาง หรืออาจจะ นำไปเป็นเลขเด่นของ งวดนั้นๆได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูต่อในงวดถัดมา สามบวกหกได้เก้าตัวที่หนึ่งได้เก้า เก้าบวกสอง ได้สิบเอ็ดก็เป็นหนึ่ง ผลรางวัลในงวดถัดมาออก ห้าสี่สี่ แปดเก้าล่าง เลขเก้าตัวนี้ท่านผู้ชมก็เข้าที่หลักหน่วยล่าง ก็เข้าต่อเป็นงวดที่สอง อ่าต่อมางวดนี้หก บวกห้าเป็นสิบเอ็ดก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองก็ได้สาม ผลรางวัลออก เก้าเจ็ด เก้า หกหนึ่ง เลขหนึ่งก็เข้าที่ หลักหน่วยล่างตรงนี้ ต่อมาหนึ่ง บวกห้าได้หก หกบวกสองก็ได้แปด ผลรางวัลในงวดถัดมาออก ศูนย์หกสาม ศูนย์เก้า เลขหกตรงนี้ ก็เข้าที่หลักสิบบน นะก็เข้าต่อเป็นงวดที่สี่ ต่อมาหกบวกเจ็ดได้สิบสามก็เป็นสาม สามบวกสองได้ห้า ผลรางวัลในงวดถัดมาออกสามเก้าห้า สี่สาม ตัวแรกคือเลขสาม เข้าที่หลักร้อยแล้วก็เข้าที่ หลักหน่วยล่าง ตัวที่สองคือเลขห้า ห้าเข้าที่หลักหน่วยบน ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะในสูตรนี้ อ่าต่อมาเก้าบวกหนึ่ง ได้สิบก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สอง อ่างวดถัดมาออกหกศูนย์สาม เจ็ด เก้า เลขศูนย์ ตัวนี้ก็เข้าที่ หลักสิบบน ก็เข้าต่อ อ่าในงวดที่หกเนาะ ต่อมา สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด ผลรางวัลในงวดถัดมาออกหก สองหก เจ็ดแปดล่าง เลขเจ็ดตรงนี้ก็เข้าที่ หลัก สิบล่างก็ รวมๆแล้วในสูตรนี้ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดเนาะเจ็ดงวดติด อ่าเดี๋ยวตามต่อในงวดที่แปดเนาะว่าจะได้เป็นเลขอะไร เก้าบวกเจ็ด ได้สิบหกก็เป็นหก หกบวกสองเป็นแปด ในงวดนี้ท่านผู้ชมทำแล้วได้ เด่นบนล่างสองตัว ทำได้เลข หก แล้วก็เลขแปดเนาะก็จะเขียนไว้ตรงนี้ หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำแล้วเด่นบนล่างในสูตรนี้ ทำได้หกกับแปดท่านผู้ชม ก็ สำหรับเลขสอง สองตัวนี้ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางไม่ว่าจะเป็นสามตัวบนหรือสองตัวล่างก็ได้เนาะ ก็ถ้าตามสถิติแล้วท่านผู้ชม เจ็ดงวดเนาะก็มีเข้าล่างอยู่หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้างวดก็ไม่เข้าอยู่สองงวด ก็ถ้าเป็นสามตัวบนก็มีหนึ่งสองสามสี่ สี่งวดอ่าก็ สำหรับใน เด่น บนล่างสูตรนี้ถ้าความที่จะเป็นไปได้ หรือออกบ่อยก็จะเป็นแนวทางสองตัวล่างเนาะอันนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมได้ เป็นแนวทางกันสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับ สูตรท่านผู้ชมท่านไหนสนใจที่จะนำไปคิดคำนวณเองก็ได้เนาะเพราะว่า ทางช่องเราที่นำสูตรหลายๆสูตรมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก็ไม่ได้ หวงสูตรอะไรเนาะก็สามารถนำไปคิดคำนวณเอง ย้อนหลังได้เลย อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอ เน้นย้ำเหมือนเดิมเนาะว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้นไม่สนับสนุน การพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ก็ สุดท้ายนี้จริงๆก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ